เมืองทองทีวีของเรานะครับจะพาผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United นะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจะบุกเยือน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ณ สนามมธรรมศาสตร์รังสิตหรือ ทรู สเตเดียม นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมครับเกมการแข่งขันวันพรุ่งนี้ทาง ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด นะก็ทำตามระเบียบของสมาคมฟุตบอลแล้วก็ไทยลีกนะครับก็คือจะไม่ให้แฟนบอลทั้งสองสโมสรเข้าชมเกมการแข่งขันนะครับเราอยู่ในภาวะที่โควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่าที่จะมาแก้ไขเมื่อเกิดปัญหานั้นจริงๆนะฮะนี่ก็เป็นทางออกที่ดีอีกทางหนึ่งเลยละครับเพราะฉะนั้นแล้ววันพรุ่งนี้แฟนคลับกิเลนผยองสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องเจ็ดสีนั่นเองล่ะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะมาเชียร์แบบได้ feeling outdoor outdoor กันสักนิดหนึ่งก็เรียนเชิญที่ตลาดนัดมะลิเลยนะครับมาหาอาหารรับประทาน location open open นะครับเว้นระยะห่างกันนิดหนึ่งมาเชียร์ฟุตบอลจอไซส์ใหญ่กันเชียร์เป็นเพื่อนอาจจะมันกว่านะครับอ่าก็เป็นหนึ่ง choice ทางเลือกในการเชียร์สโมสรกิเลนผยองของเราในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาในวันพรุ่งนี้นั่นเองล่ะครับ โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับได้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนหลายต่อหลายคนเริ่มทยอยกลับมา training กลับมาฝึกซ้อมแล้วณตอนนี้ก็ต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บแบบ real time เลยนะครับว่าเออวิลเลียมพอฟที่ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์จะกลับมาช่วยสโมสรกิเลนผยองของเราในเกมวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ถ้าออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไม่ได้แน่นอนเขาอาจจะมีชื่ออยู่ใน bench มานั่งสำรองเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ในตลอด เก้าสิบ นาทีก็เป็นไปได้นะครับนอกจากนั้นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างสลิงคานพรหมสุภาก็เริ่มกลับมาซ้อมเบาๆกับทีมได้แล้วนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันพรุ่งนี้จะมีชื่อหนีบไปที่ True Stadium ด้วยหรือไม่แต่อย่างน้อยเห็นเหน่งกลับมาก็น่าจะเป็นเรื่องที่อุ่นใจของสโมสรกิเลนผยองมาโกบาเลนี่ครับสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วชาติชายแสงดาวก่อนหน้านี้เจ็บข้อเท้าไปนะครับจากเกมที่ช่วยทีมจากการลงสนามในเกมที่พบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก็เริ่มกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้วด้วยเช่นกันก็อาการบาดเจ็บก็จะเหลือเพียงแค่โฮชาแล้วก็เช็คฟิตพี่ไม้วัฒนาพลายนุ่มเท่านั้นเองล่ะครับนอกจากนั้นยังได้มีการเสริมตัวผู้เล่นอย่างแฟตสลาวุธกัลยาณบัณฑิตเข้าสู่ทีมมาด้วยโอเคอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับเรื่องแท็กติกกันสักนิดหนึ่งแล้วก็เกมฟิตเนสนะครับเพราะว่าแฟตเองอยู่ที่การท่าเรือก็ไม่ได้ลงเกมไม่มีเกมเล่นกันสักเท่าไหร่อาจจะต้องใช้เวลาสำหรับสลาวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับในเรื่องของการเรียนรู้แท็กติกและความฟิตของตัวเองที่ต้องไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเช่นกันแต่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้จะได้ข่าวดีครับก็จะได้วีระเทพป้อมพันธ์นะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้พอดิบพอดีแต่อย่างที่แอดบอกไปมิดฟิลด์กลุ่มนี้กลุ่มที่เล่นนัดที่แล้วนี่ก็ยังแจ่มอยู่เลยนะฮะจ้าบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นฉัตรมงคลสหรัฐกัญญาโรจน์วงศกรชัยกุลเชวินและโค้ชมาริโอเองก็ยังจะมีไพ่เด็ดอยู่อย่างสรวิทย์ผานทองแล้วก็พิชาอุทรานะฮะโอ้โห ก็เรียกว่าถ้าจะขาดหายไปก็อาจจะขาดแค่โฮชาคนเดียวเท่านั้นแหละครับในเกมที่จะบุกเยือนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้โค้ชมาริโอเคยกล่าวไว้นะครับในงานแถลงข่าวหลังเกมที่เราชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปบอกว่าเขามีความรู้สึกดีความทรงจำที่ดีนะฮะกับทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็ใช่แหละครับเพราะว่าโค้ชมาริโอเคยย้ายจากสโมสรกิเลนผยองของเราไปอยู่ที่แข้งเทพมาสักระยะใหญ่ๆก็สนิทกับทั้งสตาฟโค้ชสนิทกับแฟนคลับสนิทกับ location ด้วยนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับจะได้รู้วิธีการที่จะเล่นกับ True Bangkok United ในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันกับโค้ชมาริโอเองก็เคยได้ทำงานร่วมกับเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเขาก็น่าจะรู้วิธีที่จะรับมือเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสในวันพรุ่งนี้ไม่มากก็น้อยละครับขึ้นอยู่กับว่า เก้าสิบ นาทีเกมรับของสโมสรกิเลนผยองจะหยุดความอันตรายของซ้ายพิฆาตของเฮอร์เบอร์ตี้ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นนะครับโค้ชมาริโอเองก็ยังคุ้นเคยกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเป็นอย่างดีก็น่าจะรู้แท็กติกวิธีการเล่นของโค้ชแบนไม่มากก็น้อยละครับเกมวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูในสนามอาจจะเงาเงาเคว้งคว้างกันสักนิดหนึ่งในช่วงแรกของการลงสนามของทั้งสองทีมนะฮะแต่ก็เชื่อว่าเกมวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยละครับฟุตบอลเกมรุกทั้งสองสโมสรนะฮะน่าจะใส่กันมันละครับที่สำคัญ ทรูแบงค็อกในศิษย์เก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราเพียบเลยนะครับเยอะเลยทีเดียวนอกจากเฮอร์เบอร์ตี้แล้วก็ยังมีพีรพัฒน์โนชชัยยาทิสตองโดทศวรรษลิมวนเสถียรชนนันท์ป้อมบุปผานะครับโอ้โหเรียกว่าศิษย์เก่าเกือบครึ่งทีมเลยนะฮะ <laughs> ก็แฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถตามลุ้นตามเชียร์ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราได้จากการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับหรืออย่างที่บอกไปใครอยากจะเชียร์แบบเป็นกลุ่มคณะนะครับแต่อาจจะเว้นระยะห่างกันในการนั่งเชียร์กันสักนิดหนึ่งนะฮะก็เรียนเชิญที่ตลาดนัดมะลิได้เลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาเจอกันจากการถ่ายทอดสดนะครับ